สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ค่ะ สวัสดีแม่ๆ พี่ๆ FC เด้อพี่น้องค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณแม่ๆ พี่ๆ FC ทุกๆ คนเด้อค่ะ ที่เป็นกำลังใจ
ที่สนับสนุน
ให้แม่เลไลกับพ่อถนอมศักดิ์มาฮอดมื้อนี้พี่น้องค่ะ และอีกที่แนวดีใจที่สุดที่สุดค่ะ
มาแต่นาบ่ทันได้อาบฮอดน้ำ
บ่ทันได้อาบฮอดน้ำ
เห็นกล่องดำดีใจหลาย
อันนี้มาถึงแล้วค่ะ <laughs> แสนซับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก่อนเด้อ ดีใจดีใจ อันนี้ถือไว้ค่ะ มันเป็นความภูมิใจเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ของคนที่เฮ็ดทำคลิปเนาะ ทำคลิปวิดีโอแล้วเรามาถึงขั้นนี้ อันนี้ชื่นใจที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณแม่ๆ พี่ๆ FC ที่ให้การสนับสนุน
กำลังใจของช่องน้อยๆ
พ่อถนอมศักดิ์ เอานี่ถือไว้ ถือไว้ แล้วสิให้เบิ่งค่ะ บ้านเรามีทั้งหมดสองโล่แล้วนะคะ ค่ะ
ได้
เราทำได้แล้วค่ะ แม่เลไลเฮ็ดได้ พ่อถนอมศักดิ์ก็เฮ็ดได้ แม่ๆ พี่ๆ FC ก็ทำได้เหมือนกัน อันเว้าเรื่องของแม่เลไลนี่มาแต่โดนเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ได้แต่โดนละ
อันนี้เพิ่นได้แต่โดนแล้วล่ะ
จ้า ของพ่อถนอมศักดิ์
อันนี้หัวแต่ได้
ตามมานำก้น มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีพี่น้องค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆ คนที่เป็นกำลังใจให้ ที่คอยสนับสนุน คอยซัพพอร์ตแม่เลไลกับพ่อถนอมศักดิ์มาโดยตลอดเด้อ เอาหันหน้าออกไป FC เพิ่นเบิ่ง มันเป็นความภูมิใจและก็ความชื่นใจเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กว่าเราจะมาถึงวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลย เฮ็ดซุอย่างค่ะ ล้มลุกคลุกคลาน ช่วยกันทำ ประคับประคองกัน ให้กันได้กันมีซุอย่างพี่น้องค่ะ ทำได้ทุกอย่าง มันขึ้นอยู่กับความขยันเฮานำเด้พี่น้องค่ะ แม่เลไลจะบอกว่ากรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ความสำเร็จก็เหมือนกัน ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่อยู่ในท้อง บ่มีผู้ใดเฮ็ดมาได้ตั้งแต่เกิดพี่น้องค่ะ ค่อยๆ ประคับประคองเอา ตลอดระยะเวลาที่แม่เลไลกับพ่อถนอมศักดิ์ทำมาเกือบ 2 ปีแล้วเด้ค่ะ แต่พ่อถนอมศักดิ์เพิ่งทำได้ยังไม่ถึงปีหรอก
ปีแล้ว
สำเร็จแล้วเด้ค่ะ ปีพอดีเนาะ
ปีเดือนนี้ล่ะ
สำเร็จแล้วเด้ค่ะพี่น้องค่ะ
ปีหนึ่ง
ชื่นใจค่ะ และก็ดีใจมากที่สุดเลย
ปีหนึ่งจั่งค่อยได้เห็นหน้าครับ
กว่าเราจะมาถึงวันนี้ได้ เหนื่อยนะ แต่เห็นผลสำเร็จแล้ว ชื่นใจพี่น้องค่ะ เป็นกำลังใจให้แม่ๆ พี่ๆ FC สู่คู่สู่คนนำเด้อ ที่กำลังเดินทางสายนี้ ขอให้ประสบผลสำเร็จและก็ปังๆ เหมือนที่เราเป็นอยู่ตอนนี้เด้อพี่น้อง เหมือนที่เฮาได้เฮ็ด มันเป็นความชื่นใจอีกอย่างหนึ่งค่ะ ความภูมิใจของคนที่ได้ทำแล้วก็มาถึงจุดๆ นี้ ประสบผลสำเร็จแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลย ถามว่าเมื่อยบ่ เมื่อยค่ะ แต่ดีใจ เห็นความยิ้ม เห็นรอยยิ้มที่มีความสุขแบบนี้ มันเฮ็ดให้เฮาชื่นใจนำเด้อพี่น้องค่ะ เป็นกำลังใจให้สู่คู่สู่คนเด้อค่ะ ที่อยากมาถึงจุดๆ นี้เหมือนกัน กว่าจะมาถึงไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ แต่ก็ชื่นใจค่ะ ขอบคุณทุกๆ คนเด้อค่ะ ขอบคุณแม่ๆ พี่ๆ FC ทุกคนที่คอยซัพพอร์ตแม่เลไลกับพ่อถนอมศักดิ์มาโดยตลอดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ขอบคุณครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้น หากบ่มีแม่ๆ พี่ๆ FC เฮาก็มาฮอดมื้อนี้เนาะพี่น้อง